สวัสดีครับ อยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม ติดใจรอบนั่นนะพี่น้องมันไทยอีกครับ คนหาปลาครับแม่น้ำเมยครับ ดูครับ ดูลากอวนครับ เหมือนวันนั้นนะครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่าครับ วันนี้สองคนครับ ดูครับไหลไปแล้วไหลไปแล้ว น้ำก็มาจากโน่นนะครับ มานี่มานี่มานี่ ถ้าใกล้ฝั่งนี้ว่าจะไปถาม เขาอยู่ครับ อันนี้มันไกลเกินครับ มีคนนี้ก็เดินมาดูครับได้หรือเปล่าครับ ดูครับไหลมาแล้วครับ เห็นจับปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะ ยังไงครับ ไปถึงไหนครับ ช่วงนี้โอ้ได้คนได้ปลาเยอะครับ ขายตามข้างถนนครับ เยอะเลยครับ หาอยู่หากินหาขายเนาะ วิธีการดำรงชีวิตครับ ประมาณนี้แหละครับ ไปแล้วครับไปครับ อีกด้านไม่มีใครจับนะครับ ไปยังไงไม่รู้ เหมือนลากวนเลยเนาะ ถ้าเคยหานี่น่าจะรู้ครับว่าวิธีหาแบบไหน ไปแล้วไปแล้ว นี่มีที่ลงนะครับ ถ่ายจุดตรงวัดครับ ข้างถนนครับ ดูครับ บรรยากาศได้มากๆครับ ฝั่งนั้นจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านครับ อันนี้ฝั่งเราครับ คนหาอยู่หากินก็หาประมาณนี้แหละครับ ได้เยอะก็ขาย ได้ไม่เยอะก็กินครับ ดูครับ จะไปจอดเรือตรงไหนครับ <coughs> ดูแล้วไม่น่าจอดครับ ถึงไหนไม่รู้ จะได้เห็นจับปลาวะเนาะพี่น้อง นั่งชิวขนาดเลยครับ <coughs> โอ้โห ไหลไปแล้ว ไหลไปแล้วครับ ตืดตืดตืด ดูอีกคนครับ โน่นนะครับ อย่ามองพี่น้อง ได้บ่ได้บ่ จอดหรือยัง จอดหรือยัง มันก็ไปจอดเลยพี่น้อง หอดใส่เนาะ เบิ่งจับตัวปลามา ตัวยังไงปุ๊บนั่นคือสิคักเถอะ ยอดสุดยอด เกี่ยวไปแล้วพี่น้อง ตัวนี้หาปลาเนี่ยยังไม่อยู่เนี่ย ได้บ่ละมา ยังบ่ได้เลยตามา โอ้ไปไกลแล้วครับ นอน จอดไม่จอดจอดไม่จอดดูแล้วครับดูแล้ว ไกลจัดครับซูมได้แค่นี้นะครับ โอ้ไม่จอดเลยครับ มาแล้วประตูเนี่ยถือมองมาแล้ว น้ำไหลแรงมากเลยครับเนี่ย ยังดำขโมยย่นนะ นี่ตรงมือผมเนี่ยครับพี่น้อง นี่ ปลายมือผมเนี่ยพี่น้องยังไงดำๆนะ ไปแล้วไปไกลแล้วครับ ยังพยายามเลยพี่น้อง ทักได้บ่ได้บ่ ยามให้เบิ่งแหน่ น่าจะลากไกลเหมือนกันครับ บงประตูนี้ใส่มองพี่น้อง ไปไกลละเรือครับ โอ้ไกลแล้วครับไกลละ ดูทิวเขาครับ โอ้โหสวยมากครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ